อ่ะน้องชาย ครับ วันนี้ก็ถือว่าแพ้ไป
แพ้ครับ
แพ้เจ้าเมืองลาวไป
ใช่ครับ
วันนี้ในเมืองลาวก็มีลูกอะไรที่ทำให้เราหนักใจเลย
ต่อยท้องครับ
เดิน
ยอมรับข้อผิดพลาดครับ
อืม น้ำหนักใดดีน้อง ไฟต์ต่อไป
น้ำหนักนี่แหละครับร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองนี่แหละครับ
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบสองเลยนะสามไฟต์หลังสุดยังไงบ้างเนี่ย หลังจากแพ้ไฟต์นี้ ก่อนหน้านี้
ก็เพิ่งแพ้น็อกซันบัวไปครับ
ก็
บุรีรัมย์
สามไฟต์ชนะสักไฟต์ยัง
ก็ยังครับ
ยังยังก็รอวันแจ้งเกิดอยู่
ครับ
ก็ให้กำลังใจกันไป อ่ะ
ครับ
วันนี้ฝากแฟนคลับหน่อย ไฟต์นี้แพ้ไป ไฟต์หน้าต้องดีกว่าเดิม
ก็ขอโทษทุกกำลังใจครับ ต่อไปจะทำให้มันดีกว่านี้ครับ
ครับ ผมขอบคุณมากน้องชาย นี่ครับก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับ สู้ๆครับน้อง อ่า สวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับผม
วันนี้ก็ต้องบอกว่าสวนเลนเลยนะ
ครับ ครับผมเอาความแข็งแรกครับวันนี้ครับผม
เรานี่เดินสี่ยกเลย
เดินสี่ยกครับผม
อ่ายกสุดท้ายก็เป็นต่อแล้วก็มาตั้งเป็นเกมรับ
ครับผมครับผม
วันนี้อยากขอบคุณใครบ้างบางเรา
ขอบคุณผู้ใหญ่ไก่แล้วก็เฮียโจ้ครับที่มาเอ่อให้ที่อยู่ครับ
ครับ
แล้วก็อาจารย์ แล้วก็พี่ยาครับผมที่หารายการให้ครับผม
ก็ถือว่า ไฟต์ที่แล้วที่บุรีรัมย์ก็เก็บชัย
เทพชัยครับแต่ไฟต์หลังมันแพ้ครับเพราะว่าเราอยู่เป็นนานด้วยมวยลงทุนด้วยครับ
อ่า ไฟต์แรกที่บุรีรัมย์แพ้แล้วก็มาเก็บชัยแล้วมาชนะต่อเนื่องสองไฟต์แล้ว
แพ้ครับเพราะร่างกายก็เริ่มกลับมานะครับผม
เออมีแฟนคลับจากสปปลาวเยอะเลย
ครับผม
มารอเชียร์อยู่เออสองร้อยกว่าท่านเลย
ครับผม
ไฟต์หน้าน้อง
ครับผม
น้ำหนักไหนที่คิดว่าตอนนี้เราลงตัวสุดแล้ว
ก็ประมาณนี้นะครับเบียร์นี้นะครับผม
วันนี้เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดครับผม
อ่าร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเมื่อกี้นี่ด้านด้านของมีชัยบอกว่าเขาอืดไปหน่อย
ครับผม
เขาบอกว่าเราเนี่ยเดินไม่หยุดเลย
ครับผมลูกหนักครับผม ร่างกายเริ่มดีครับผม
เออเรามีลูกหนักเข้ามาแรกนะ
ครับ
เลทเป็นรองแต่เราเนี่ยมั่นใจมากเลยเมื่อเช้า
มั่นใจเพราะว่าร่างร่างกายเริ่มกลับมาแล้วผม
ดีปะ เออ ไฟต์หน้า ฝากแฟนคลับหน่อย
ไปหน้าฝากติดตามด้วยครับผมจะตั้งใจซ้อมกว่านี้ให้แข็งกว่านี้ครับผมเดี๋ยวนี้ลูกแข็งแรงกว่านี้ครับผม
อืม
ทำให้ดีกว่านี้ครับ
นี่ครับจากสปลาวตามมันเยอะเลยครับนี่ครับ
ครับ
ผมบอกวันนี้อาชีพเท่าไหร่สี่หมื่น
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าเนี่ยโอ้โหนอนนอนเลยครับ
ครับ
นี่ครับ
ครับ
เขานี่มีน้องชายอีกคนนะฮะเจ้า.
ครับ